ก็ประทับใจค่ะยอดเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายสำหรับเราไม่ได้เป็นคนดีเวอร์แต่ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบทุกอย่างในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วอยู่ด้วยแล้วสบายใจ
ตักเป็นเด็กมีความมุ่งมั่นอะไรที่คิดว่าทำไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าได้ก็คือต้องได้อะไรเงี้ยอยากให้อยู่กันอย่างนี้เป็นนานๆไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนสุดท้ายของใครเราไม่รู้อนาคตพี่พูดได้มั่นใจเลยว่าชีวิตพี่แต่งงานแค่ครั้งเดียว
ตั้งแต่แรกๆที่คบกันยอดก็จะบอกว่าพี่จะทำให้ดีที่สุดมันก็ดีที่สุดจริงๆถ้าสำหรับเราขอบคุณจริงๆ
บทความที่ฉันได้เขียนมาจากบทเรียนที่เธอเคยเรียนวาจาที่ฉันเอ่ยไป
ตักจ๋ารักนะจ๊ะ พี่รักเรานะ
รักใครนะ
มาจากอารมณ์ที่เธอผ่านเจอ
รักตักครับ
รักตาครับ
เพียงการเดินทางเพียงหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีมันมีความหมายทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจได้มากกว่า
งานนี้ก็ปลื้มใจนะพ่อแม่ก็ไม่ได้แต่ง
การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ
แต่ก็อยู่กันมา 30-40 ปี ก็ขอให้อยู่กัน ให้เท่าพ่อแม่ให้ได้กันแล้วกัน
เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ
หนักนิดเบาหน่อยเราก็อภัยให้กัน
การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ ในสิ่งนั้น
เริ่มต้นวันนี้นะเป็นวันแรกเป็นวันที่ดีนะครับสำหรับในเดือนกุมภานี้เป็นเดือนแห่งความรักนะฮะ
ส่งเสริมการก้าวเดิน
ก็ขอให้ ลูกทั้งสองนะ จงครองรักกัน
เรื่องราวที่เราเผชิญ
แบบ มีความสุขยืนยาวนาน
อยู่ที่เราเข้าใจมันไหม
นะฮะ ให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
การเดินทางเพียงหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีมันมีความหมายทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจได้มากกว่า
นะครับ
การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ
ตั้งแต่ ตักเขาก็บอกว่าเออ เจอผู้ชายคนนี้อะไรอย่างเงี้ยชื่อยอด
เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ
<laughs> ตอนนั้นก็ยังแซวอยู่โอ้โหชื่อแบบ ชื่อแก่มาก <laughs> เห็นมาตลอดว่าพี่ยอดดีกับเพื่อนเรามากมากที่สุดเท่าที่เคยเห็นผู้ชายคนไหนผ่านเข้ามาชีวิตเขาแล้วคือคนนี้คือดีที่สุดในชีวิตของเขาแล้วค่ะ
เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งหมื่นอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน ฉันเคยเป็นอีกคนในเมืองแห่งความเหงาใจ ที่ไม่เคยมีตัวตน จนเธอเข้ามาครอบครองหัวใจ
ดีใจมากขอบคุณที่ให้เกียรติให้เป็นส่วนหนึ่งในการ จัดการหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ขอบคุณพี่ยอดที่อดทนแล้วก็ดูแลตั๊กแล้วก็อยากให้สองคนมีอะไรก็ค่อย ๆ คุยกันเวลามีปัญหา แต่ว่าเชื่อมั่นว่าความรักของทั้งสองคนคือไปได้ตลอดรอดฝั่งอยู่แล้ว ยินดีกับเพื่อนในทุก ๆ เรื่องตลอดเลยค่ะ
ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่าม คนที่เหลืออีกตั้งนานโดยไม่ต้องตามหาใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน
บิวดีใจมากๆนะที่ได้เป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งในงานแต่งครั้งนี้ แล้วก็ถึงรู้จักกันไม่นาน แล้วพี่ตาก็เอาบิวมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวด้วย ก็อยากจะอวยพรทั้งพี่สองคนว่าขอให้รักกันนานๆมีความสุขมากๆแล้วก็มีหลานไวๆบิวอยากเล่นกับน้องแล้ว ก็มีอะไรก็ปรึกษาได้ตลอดเวลาได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะก็อยากจะขออวยพรให้คู่บ่าวสาวนะคะมีความสุขมากๆแล้วก็ครองรักกันนานๆนะคะมีหลานไวๆนะคะ
ขอให้พี่ยอดกับตั๊กนะคะ ก็ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ แล้วก็ มีอะไรก็แชร์กันหนักเอาเบาสู้ แล้วก็ประคองคู่ชีวิตไว้ด้วยกันจนตลอดรอดฝั่งนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ ยูฮู
ครับก็รู้สึกยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะครับ วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับคบกันมาหลายปีแล้วครับขอให้ทั้งคู่มีชีวิตที่ดีกินเหล้าด้วยกันไปนานนะครับ
ขอบคุณพี่ยอดนะคะ ที่ดูแลเพื่อนเราเป็นอย่างดี ก็หลังจากนี้ก็ฝากดูแลกันต่อไปตั๊กก็เป็นคนพูดตรงๆ แล้วก็พูดจาแรงบ้างบางครั้งก็ อยากให้เพื่อน เอาอีก <laughs> แรงได้อีก พี่ยอดเขาเข้าใจอยู่แล้วแหละว่าตั๊กเป็นคนยังไงก็ ขอให้รักกันนานๆมีอะไรก็คุยกันเนาะอย่าโทรมาปรึกษาร้องไห้ แต่ไม่ได้เศร้านะหิวข้าว
เป็นเพื่อนกับมันมานานค่ะ ก็ อืม ก็จะยังอยู่ข้างๆเสมอไม่ว่า จะเจอเรื่องอะไรก็ตาม
ก็นอกจากพี่ยอดจะอยู่ข้างๆยังเพื่อนก็อยู่ข้างๆมาก่อน แล้วก็จะอยู่ข้างๆตลอดไปค่ะ
ไหนๆก็อยู่ข้างกันมาตลอดแล้วนะคะ มีลูกตอนไหนแล้วแต่ที่สบายใจเลยส่วนสวัสดิการครอบครัวเดี๋ยวพวกเราสู้กันต่อเองนะคะ อยู่กันมาไปตลอด อยู่กับก้าวไกลกันไปด้วยนะคะ ฝากก้าวไกลไปด้วยค่ะ